คู่สามีภรรยาร้องถูกพระหลอกให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยอ้างว่าเป็นการช่วยต่ออายุขัยให้กับพระ ระหว่างนั้นก็จะให้ลูกศิษย์เนี่ยถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้ เพื่อไปถวายให้กับเทพองค์หนึ่ง แล้วก็ลามไปถึงให้มีเพศสัมพันธ์หมู่กับลูกศิษย์คนอื่นด้วยครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับ โอ้โห ข่าวฉาวงการพระเหลืองมาอีกแล้วนะฮะ รอบนี้นะครับมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งไปร้องกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด บอกว่ารู้จักพระรูปหนึ่งผ่านเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พระรูปนี้เนี่ยอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ มีลักษณะที่แบบเลื่อมใสน่าศรัทธามาก แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ประมาณกว่า สิบ ปีนะฮะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านๆมาครับ พระก็ได้มีการออกอุบายว่ามีการผูกดวงกันนะ เอ่อ เคยเป็นพ่อลูกกันนะ มีการทำพิธีนู่นนี่นั่นทำให้ชีวิตของตนและสามีเนี่ยดีขึ้นจริงๆ ก็เลยรู้สึกศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสในพระรูปนี้มากๆ แต่เธอบอกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยพระก็มักจะมีการเทศน์การสอนแล้วก็พูดถึงเรื่องของกามการมีเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้ด้วย ต่อมานะฮะพระรูปนี้ก็บอกว่าเริ่มป่วยนะฮะเหมือนพลังหมดใกล้จะมรณภาพแล้ว ก็อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยมาช่วยต่ออายุขัยให้หน่อย แล้วก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงนะครับ เอ่อในเรื่องของการละทิ้งอัตตาไม่ยึดติดตัวตนนะครับในการทำพิธีกรรมถวายตัวให้กับพระ ก็คือให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับพระด้วย โดยอ้างว่าทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยเป็นการเสริมพลังให้กับพระนะครับ แล้วก็ช่วยต่ออายุขัยให้กับพระ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระเนี่ยใช้พลังเยอะมากๆ ในการไปสอนในการช่วยคนรวมไปถึงช่วยทำให้ชีวิตทั้งสองคนเนี่ยดีขึ้นได้ ทั้งคู่ก็หลงเชื่อนะฮะ แล้วก็ยอมไปทำพิธีกรรมนี้กับพระ โดยตอนแรกเนี่ยก็ให้ภรรยาไปมีเพศสัมพันธ์กับพระก่อน ต่อมาพระก็บอกว่าต้องเพิ่มนะฮะความเข้มข้นขึ้นนะครับ โดยการให้สามีไปมีเพศสัมพันธ์กับพระด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็ระหว่างที่ทำกิจกันเนี่ยจะมีการปิดตาเอาไว้ แล้วก็จะให้ลูกศิษย์ถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้ โดยอ้างว่าจะเอาไปถวายกับเทพอีกองค์หนึ่งเพื่อเป็นการบูชาครับ และยังไม่พอฮะ ต่อมาครับก็ให้มีเพศสัมพันธ์ร่วมกับลูกศิษย์คนอื่นๆด้วย เรียกว่าเป็นการมีเพศสัมพันธ์หมู่นะฮะ เขาบอกว่าสูงสุดเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนเลยครับแล้วก็ทุกครั้งหลังจากที่ประกอบพิธีกรรมเสร็จแล้วนะฮะ พระก็มักจะบอกว่าเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาแล้ว มีพลังหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ตอนนั้นตนก็หลงเชื่อนะฮะ รู้สึกศรัทธาแล้วก็อยากจะช่วยพระต่อ ก็จะถูกพระเรียกมาทำพิธีกรรมนี้เนี่ยอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้พระยังมีการตั้งกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาด้วย ในกรุ๊ปไลน์นี้เนี่ยมักจะส่งข้อความหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับกามอะไรที่มันเป็น สิบแปด บวกนะฮะ รวมไปถึงภาพเปลือยของตัวพระเองแล้วก็บรรดาลูกศิษย์เนี่ยลงไปในกรุ๊ปนั้นด้วยครับอ่ะเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มเอะใจว่าเหมือนจะถูกพระหลอกให้มีเพศสัมพันธ์นะ ก็เลยแยกตัวออกมาจากพระรูปนี้ โดนตามก็ไม่กลับไปหาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปพบกับจิตแพทย์นะฮะในการรักษาโรคทางจิตใจ เพราะว่ารู้สึกสับสนแล้วก็เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่ทำลงไป ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วนะครับ ก็มาร้องเรียนกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะเพื่ออยากจะเตือนให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อกับวงการสงฆ์แบบนี้ครับ ไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ